ครับผมก็สวัสดีครับ อยู่กับนายเท่ DIY ครับผม วันนี้ก็ พาพี่น้องมาชมทุ่งนาครับ ฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลหน้าฝนนะครับผม วันที่ 8 สิงหาคมนะครับ พ.ศ. 2565 ข้าวกำลังงามเลยพี่น้อง มารอเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ กับอากาศตอนเช้าๆ นะครับผม เวลา 6 โมงเช้าครับ โอ้ ข้าวงามพี่น้อง มีหอยมีปูปลาครับผม สำหรับช่วงนี้ก็ ช่วงหน้าฝน ข้าวเต็มฤดูกาลครับ ทางพุ้นก็เป็นข้าวโพดครับผม ข้าวโพดก็มีครับ ปลูกในสวนยางหน่อย ทุ่งนาเฮาก็สิ มีหลากหลายรูปแบบครับ ก็บ่ว่าสิเป็น ไม้สักครับผม นี่ไม้สัก เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งครับ ปลูกสุดพู้นครับ ปลูกเป็นแนวไปเลย ครับ ปลูกสุดทางเลยครับ ระยะทางก็ประมาณ 300 เมตรครับผม 300 เมตรนี่ ปลูกก็ไปสุดเลยครับพี่น้อง ส่วนด้านในก็เป็นอ้อยครับผม แปลงอ้อย หันมาทางพี้กะ มีไม้ผสมครับ ไม้ป่า เป็นไม้พะยูงครับตัวนี้ ปลูกแล้วประมาณ 2 ปีครับพี่น้อง เบิ่งต้น อู้ ใหญ่ครับ ต้นใหญ่เร็วแฮงพี่น้องเอ้ย 2 ปี ท่วมหัวขึ้นไปเลยครับ ระยะต้นความสูงนี่ก็ประมาณ 5 เมตร สูง 5 เมตรได้ครับ วัดจากโคนต้นไปถึงยอด ต้นใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ต้นใหญ่เร็ว ไม้พะยูง ไม้พะยูง ไหหลำครับผม พันธุ์ไหหลำ ฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาล น้ำหลากครับพี่น้อง ฝนพายุเข้าต่อเนื่องครับ ก็เรียกว่าเป็นฤดูฝนที่เต็มที่นะครับผม เข้าฤดูฝนเต็มที่ ไฮ่นาเฮาก็สิมีน้ำครับ คือสำหรับปีนี้ก็ อุดมสมบูรณ์ครับ น้ำดี ฝนดีครับผม บ่แห้งบ่แล้งเนาะ ข้าวก็คือสิได้กินอยู่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเตาถ่านเก่าครับ เตาถ่านเก่า เป็นเตาถ่านโบราณครับพี่น้อง มาส่องเบิ่งแล้วมีเห็ดบ่ เห็นบ่พี่น้อง เตาถ่าน ลี้อยู่ในป่า เบิ่งเห็ดพี่น้อง โอ้ เห็ดหยังเนาะ คือหลายเด้อ ว่าเห็ดปวกบ่แม่นตัวนี้ โอ้ บ่หมานเนี่ยบ่มื้อนี้ ส่องหน้าส่องหลังถ้าพ้อเห็ดครับ พ้อเห็ดหรือสิพ้อหยัง <laughs> เอ้า ตัวนี้ก็เป็นหนองสระ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฮวกหลายๆ พี่น้อง ฮวกหลาย ฝนตก พี่น้องบ้านเฮาก็สิฮู้จักอยู่ดอกเนาะ ฮวกครับผม หรือว่าลูกอ๊อดนั่นเองครับ ฮวกกบฮวกปลาครับพี่น้อง ส่วนด้านนี้ก็สิเป็นข้าวสุพรรณครับผม เป็นข้าวเหนียวนะครับ แต่ว่าข้าวแปลงนี้ตัดมารอบหนึ่งครับ แต่ก่อนนี่สิมีหญ้าหลาย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งฝั่งที่บ่ทันได้ตัดครับ มันสิมีหญ้าคือฝั่งนี้ครับ หญ้าสิหลายกว่างานนี้อยู่ แต่ว่างานนี้มันหญ้าบ่หลายเลยบ่ตัด หญ้าสิคล้ายๆ ทางในครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับ เป็นหญ้าตรงขาวๆ นะครับ สิเป็นหญ้าแนวนั้น แต่ว่าตัดแล้วเดี๋ยวนี้ก็สะอาดครับ สะอาดตาเลย บ่มีหญ้า สิเหลือแต่ข้าวครับ เป็นข้าวเหนียวครับ แม่นบ้านเฮาก็ข้าวเหนียวนี่ก็คือ ส่วนมากเขาสิปลูกไว้กินเนาะ ส่วนมากคนอีสานนี่สิกินแต่ข้าวเหนียวครับ เป็นส่วนมาก มันสิเข้ากันดีกับอาหารอีสานครับ สำหรับข้าวเหนียวเนาะ ก็เป็นที่นิยมกินครับ เป็นส่วนมากสำหรับคนอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ อายุไม้สักนี่ก็สูสีกันครับ กับไม้พะยูงเนาะ เพราะว่าปลูกปีเดียวกัน 2 ปีครับ มีต้นโตบ้างบ่โตบ้างครับ บางต้นก็ถืกเครื่องตัดหญ้า ป่งขึ้นใหม่ก็มีครับ บ่ยอมตาย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นใหญ่ๆกว่าหมู่นี่ครับต้นใหญ่กว่าหมู่ อายุ2 ปีครับ มันก็ใหญ่แล้วพี่น้อง ใหญ่อยู่เด้ ประมาณ ขวดเบียร์2 ขวดครับ กำใส่กันความสูงก็5-6 เมตร ฮอดยอด ข้าวโพดเฮาก็มีครับข้าวโพดน้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วมแต่ว่าไปทางบนก็เขียวดีอยู่ แถวนี้มันน้ำท่วม แปลงอ้อย แปลงอ้อยครับผม หญ้าก็เริ่มขึ้นอีกแล้วครับตัดไปรอบนึงละ ใช้เครื่องตัดหญ้าครับบ่ได้ใส่ยา ตอนนี้เป็นอ้อยตอที่7ครับอ้อยตอ7ได้ประมาณนี้ครับพอได้ใส่ปุ๋ยอีกอยู่ รอเงินส่วนต่างครับ ปุ๋ยแพงปีนี้ อ้าว ข้าวสวยครับปีนี้ข้าวสวย หอยไหลครับหอยเสลี กับมีได้หอย โอเคครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องมึง คลิปต่อไปเนาะ โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ